อ้าววันนี้เรามาเจอของเล่น ฮ่าฮ่าโอ้โห กองเต็มเลยดูเนี่ยโอ้โหมีอะไรบ้างย่าฮ่าฮ่าว้าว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 ดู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 ฮ่าฮ่าด็อกเตอร์ฮ่า
Look out! Become a hero. I
ฮ่าฮ่า ว้าวดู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  ฮ่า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  ว้ายมาตามของเล่นนี่เจ้าของว้าว โอ้ มานอนอยู่นี่ได้ไงเนี่ยฮ่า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  โอ้โห ว้าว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  อ๋อ มาตามตัวต่อไปนู่นนู่นเจอตัวนึงนี่โหโอ้โห ว้าวมันอยู่นี่ยังไงเนี่ยฮ่าฮ่าโอ้โหหางหลุด อุ้ย โอ้โหหางหลุดเลยควาย โอ้โหนี่เราเจอมันแล้วโอ้โห มาแอบอยู่ในป่านั่นเอง โอ้ใครเอามาทิ้งไว้เนี่ย ดูดิโอ้โห ว้าวใครเอาทิ้งไว้ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไปเก็บใส่ตะกร้าเร็วกลับบ้านเราดีกว่าฮ่าฮ่า อู้นู่นเจ้าดอกอีกตัวนึงดอกดอก อ้าว ฮู้ฮู้ โอ้โห ฮ่า ฮ่าเป็นไงโอ้โหเจ้าหมาอยู่ริมน้ำเยอะยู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 ฮ่าฮ่าเอาหมาไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่าโหนู่น ยังมีของเล่นอีกฮ่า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  ว้าว มังกรดากอนยิง ไปเก็บใส่ตะกร้าฮ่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 าบินเข้าตะกร้าเลยย่าฮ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 ่า ไปโอ้โห ติ๊กตอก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 นี่ไอรอนแมนฮ่าฮ่าฮ่า
Sorry, Cap, this won't kill you, but it ain't gonna tickle either.
ว้าว วันนี้เราได้ของเล่นกลับบ้านเยอะเลยฮิฮิ โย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  ว้าว ติ๊กตอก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 ว้าว The Hulk จึงฮ่า ฮ่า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 ว้าว เอาข้ากลับบ้านหน่อยฮ่าฮ่าว้าวว้าว ฮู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  ฮ่าฮ่าว้าวได้เต็มตะกร้านะอ่ะไปขนตัวต่อไปเลยดีกว่า ดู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 ฮ่าฮ่าอุ๊บซุปเปอร์แมนย่าฮ่าพร้อมบินยัง จู้ว้าว ว เฮ้อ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 ฮ่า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  นี่เราได้ของเล่นเยอะเลยย่าฮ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 ่า ไปติ้งดิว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 โอ้โห นี่ว้าว scorpion ย่าฮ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 ่าใคร มาทิ้งไว้ฮู้ฮู้ ดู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 ฮ่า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  ว้าว scorpion โอ้เก็บเหนื่อยแล้วจะเก็บไม่ไหวแล้วเนี่ยของเล่นเยอะเกินต่อไปธานอส ว้าว ฮ่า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  ไปบินดีกว่าวู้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  เฮ้บินเข้าตะกร้าแล้วฮิฮิฮิ งูโม่ตัวต่อไปทองเฮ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 งติ๊กตอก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 เอาตัวไหนไปดิ ติ๊กตอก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 นี่เจ้าของดีกว่า ฮ่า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  ว้าวโอ้ข้าจะได้กลับบ้านแล้วฮ่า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  ฮู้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 ว้าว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  ฮ่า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  ตัวไหนอีกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกว้าวเอาแอมกูดก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า I am good you ดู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 เอากลับบ้านเราเลยเฮียฮ่าฮ่าฮ่า ไปฮ่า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  โอ้ Black Panther ฮ่าฮ่า ดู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  ฮ่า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 ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลยดูดูดู ฮ่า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  ว้าวไปเดอร์แมนไปเดอร์แมนไปเดอร์แมน ไปเดอร์แมนเฮียฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหไปอีกตัวหนึ่ง ฮ่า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 ว้าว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 ดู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  ฮ่าฮ่าฮ่าตัวนี้ก็ปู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 ดูดู ฮ่าฮ่า ว้าวสไปเดอร์แมนนี่ สไปเดอร์แมนเยอะเลยตอนนี้อืม ฮ่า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  ว้าวดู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  โอ้โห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  ฮ่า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  ม้าลายว้าว ดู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  วู้ฮู้ไปเอากันกลับบ้านเลยดีกว่า ฮ่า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  ตัวต่อไปโหจะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม วู้ฮู้ เออเหนื่อยแล้วเหนื่อยเก็บของเล่นของเล่นเยอะมากฮ่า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 ต่อไปเจ้าเดือฮักย่าฮ่าฮ่าไปเข้าบ้านยูฮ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 ู ว้าวฮ่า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 ว้าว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  ฮู้ เออโอ้เหลือม้าลายตัวสุดท้ายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่ากลับบ้านเองเลยเจ้าม้าลายนี่ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว ฮิฮิ ดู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  ว้าวในที่สุดเรากดของเล่นครบแล้วฮ่าฮ่าอย่างนี้ก้าอ้าวเหลือเจ้าดรสแตนเย้สแตนสแตนฮ่า โอ้โหทิ้งข้าได้ไงเนี่ยดูดิโอ้โหปล่อยมันนอนอยู่อย่างนี้ได้ไง โอ้บินไปแล้วว้าวดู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  ดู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 ฮ่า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  โอ้นู่นเห็นไข่แล้วนู่นเห็นไหม ว้าวโอ้ไข่อะไรวะเนี่ย ดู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  โอ้ นี่ เดี๋ยวทำการเปิดไข่เลยดีไหมมีอะไรเนี่ย โอ้เคาะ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 เฮ้ยมีอะไรวะ เฮ้ยโอ้ ทุบไข่ก่อน เฮ้ยออกไม่ได้ดูดิ เฮ้ยโอ้ เต็มเลยตัวอะไรเนี่ยโห ไข่เยอะมากดูดิโอ้โห ว้าว นี่มันลูกไดโนเสาร์ปะเนี่ยโอ้โห ดู ดิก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 ยาวยาวยาว ฮ่าฮ่าฮ่าเยอะเลยนะเนี่ยดูดิโอ้เจ้า ด็อกเตอร์แตนพามาหาไข่ไดโนเสาร์โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้อฮ่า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  เรามา ตามหาของเล่นแต่เจอไข่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยดู โห ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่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 โหมีกี่ตัวเอาเอาเดี๋ยวเราเก็บใส่ไข่กลับบ้านก่อน ฮ่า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 ดูสิโห นี่นี่โหโหโหแล้วได้ไข่ไปต้มกินแล้วไข่ไดโนเสาร์ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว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 ฮ่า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  ลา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 ฮ่าฮ่าฮ่า ฮู้ฮู้ เดี๋ยวเราพาเอาไข่กลับบ้านดีกว่าไป ด็อกเตอร์มาลุยฮ่าฮ่าฮ่าได้ไข่มาแล้ว ว้าววู้ฮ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 ู้ ยาฮ่าฮ่าฮ่านี่เราจะกลับเข้าตะกร้าเลยนี่เห็นไหมเราได้ไข่มาแล้วว้าว ฮิฮิ นี่มีความสุขจังเลยได้ของเล่นกลับบ้านเยอะแยะไปหมดเลยเราเจอได้ยังไงเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า ว้าวโห มาดูผลงานในการตามหาของเล่น ฮ่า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  โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอเคบ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ